เออพยายามตั้งขั้นจะไปส่งสายมันพี่นาลอกนาลอกอีกอ่ะ เออ เออตั้งขั้นตั้งขั้นปั้นเอาแต่อย่าไปส่งสายมัน ให้มันหนืดๆไว้ แมนถูกต้อง ตั้งแล้ว อีหยังวะ อีหยังวะเฮียเฮียมาอันนี้ให้ผมนะนี่ เอออย่าสะจมอย่าจม เฮีย ตัวทีเด้อ เอา มีหยังก็เกิดขึ้นได้เด้องานนี่เด้อ อายเขาเด้อ ดิ่งแล้วดิ่งแล้วมันมันแลนออกได้ป่ะน่ะ ลอกแม่มันเป็นสะพาย <laughs> ไหววะนี่ไหววะนี่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้เยอะบ่ แม่งคือเป็นจังซี่เอาเด้อเจ้ามีโอกาสเด้อเจ้า ใจเย็นใจเย็นให้มันแลนออกน้ำให้มันได้แลนออกน้ำ โอ้ยอินซี่เด้อนี่ อินซี่เด้อบ่ต้องขึ้นไปบ่ต้องขึ้นไปมันสิตกลงมาลงมา มาพี่ลงมาถอยลงมาเดี๋ยวเดี๋ยว จะขึ้นไปมันสิตกเออเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ สี่นะแม่
เล็กๆเหรอ
บออินซี่
ที่
ครับ ผมบ่ทันเห็นตัวเด้ผมเดาซื่อๆ น่าพยายามเด้งออกพุ่นเด้อ ไทเล้งมันขึ้นแล้วอินซีนู่นขาวๆนู่นอินซี เห็นบ่ น่ะอินซีเห็นบ่ ตั้งตาดีนะตั้งตาดีนะมาดิดิว้า เฮียจับจับ โอ้ยเฮียเขาเก่งเว้ยเฮียเขาเก่งเว้ยโอ้ยขาขา
โอ้
โอ้ยเฮียเขาเร็วเว้ยเฮียเขาเร็วเว้ยเว้
โว้โว้โว้ อย่าให้แก้มืออย่าให้แก้มือเป็นยังไงเป็นยังไง
ย เอ้ย
มาตัวแรกในชีวิต
เป็นตัวไหนเป็นตัวไหน
โอ้ยอย่างมันเลย
ใจเย็นใจเย็น เออไหนไหนเฮียเฮียเฮียเรามีโอกาสมีโอกาสขอแท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กหน่อย
ไม่มีมือ
เอ้ ย เฮียบอกกูยังหงายท้อง โอ้ยเอาเฮียแท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กเอ้ย อย่าฝากเด้อน่ะเด้ออย่าฝากเด้ออย่าฝากเด้อ
อะไรที่นี่เหรอ
มันยังนิ่นอยู่
ลากมาเบาๆไงไม่ไม่ดึงเร็วไง
มันมันสวนมันสวน
แกดึงดึงดึงมาเลยผมลากเบาๆมาเบาๆมาเรื่อยๆจับจับ
อ้าว ย้อนน่ะน่ะย้อนเจ้าย้อน ย้อน ปลดเบ็ดออกก่อน ผู้ใดว่าเบ็ดบ่หมานให้โยนถิ่มวะ
บอกไหมบอกไหมแพ้บอกบอกไหม
เนี่ย นี่ โอ้ยเงี้ยคือว่าใส่ครีมฮะครับผมจับโบยูมุนนั่นเด้
มันก็งับปั๊บแล้ว
ขาดเจ้าวาวเลย เอาเด้อผมปล่อยปลา ผมปล่อยปลากันเด้อบัดนี้เด้อ เอ้ โอ้ยงามแต่ว่า
งามงาม
เฮ้ยมี gripper ป่ะ gripper มีอยู่ป่ะ
นี่
โอ้ย
เอา
โอ้ยคักคัก มันย้อนแสง บ่ม่วนมาพี่ ผมไม่ได้แกล้งเฮียเขานะมันย้อนแสง เนี่ย
ไอ้บอกว่าเพชรประมาณพอไหมนะ
ค้างค้างไว้หนึ่งสองปั๊บ ปั๊บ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 โอเค จากโลครับโอ้ยขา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 เฮียขาขาออก ฮะอุ้ยเมื่อคืนก็เหมือนกันที่ผมร้องไอ้สากก็เหมือนกันเอาขาอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ
มันจะงับอ่ะ
ไม่จังหวะกลัวมันสะบัดไง เบิด ตะขอตะขอนี่คันได้ปลาเข่าบ่ได้ดินได้ป่า ฮะ มันเข่าเส้นมันได้ครับ
ไหวเลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ปลาเดี๋ยว อืม งามงามงาม สี่โลเนาะเนี่ย เราเอาน้อยๆก่อนเนาะ สี่โล
ห้าโล
ห้าโลเจ้า เพราะเราต้องกะน้อยๆก่อนก็ได้เออ
สองโลครึ่ง
สองโล <laughs> เอาเปิด
เปิดให้ดูข้างในด้วย
เออเปิดข้างในหน่อย อีเขาก็เห็นนะดิ
ข้างใน
เฮ้ยระวังระวังปากปาก
เปิดดีๆนะเดี๋ยวเขาเห็น
โอ้ยอ่ะมีลูกป๋าด้วยเหรอ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวตอนไหนตอนผมนอนแน่เลยเนี่ย ไปแล้ว ได้ลูกปลาแล้วครับตัว ไป เบย เย้แจ๋ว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  ติดตามตอนต่อไปครับ